วันนี้จะพามารู้จักธุรกิจหนึ่งกันที่โคตรเจ๋ง ดูจบแล้วอ่ะเอาไปทำตามได้เลย เจ้าของธุรกิจเนี้ยชื่อว่าคุณจอร์จคริฟฟอนเขาเป็นธุรกิจแจกน้ำฟรี แจกน้ำฟรียังไง ไปชมกัน ธุรกิจเนี้ยเกิดจากการที่เขาไปท่องเที่ยวรอบโลก และไปเจอผู้ประสบภัยที่ต้องการน้ำดื่มอย่างมาก มันเลยกลายเป็น passion ให้เขาอะนำไอเดียเนี้ยกลับมาทำเป็นธุรกิจแจกน้ำฟรี เพราะเขาคิดว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่คนอะไม่จำเป็นต้องซื้อเอง แล้วเขาก็ไปพบ pain point ที่ว่าทุกๆปีมีคนตายจากการขาดน้ำ 40-50 ล้านคนต่อปีทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจและสร้างธุรกิจแจกน้ำฟรีขึ้นมา แต่เพื่อนๆคงสงสัยใช่ไหมว่าเขาอะเอากำไรจากไหน แต่ธุรกิจเนี้ยมันเจ๋งมากกว่านั้น เพราะธุรกิจเนี้ยมันเป็น win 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 situation เพราะคุณจอร์จเนี่ยหารายได้จากการให้แบรนด์หรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยมาโปรโมทผ่านฉลากน้ำดื่มของเขา และเขาอ่ะก็นำน้ำดื่มอันเนี้ยไปแจกฟรีสำหรับคนที่